ก็ขอสวัสดียามเช้านะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตอนเช้านะครับ ลม ลมแรงครับ วันนี้ลมแรง เอ่อ อากาศเย็นครับ ลมแรงอากาศเย็นนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ ก็ วันนี้จะ พาทุกท่านมาดูเหมือนเดิมครับ ออกทำงานเหมือนเดิมครับ แปลงที่สองครับ เมื่อวานนี้ ทำไปเสร็จไปแปลงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่สอง จะพามาดู ฟอร์ด บราโว แปดห้า นะครับ ทำงานนะครับ มานาตัวเองครับ <laughs> ทำไถนาตัวเองครับ บรรยากาศลมแรงมากนะครับ แรงนะ เจ็ดแปดไร่ครับ แปลงนี้ไม่ไม่เยอะครับ พามาดูนะครับ บรรยากาศรอบๆก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็เก็บเกี่ยวเรียบร้อยหมดแล้ว หญ้าเยอะครับแปลงนี้ เหมือน เหมือนแปลงที่แล้วนะครับ แปลงนี้มัน เราไม่ได้ ฆ่าหญ้านะครับ มันเลยเยอะพอสมควร กะว่าจะมาไถ กบไว้ก่อนนะครับ ทั้งหญ้าทั้งตอฟางนี่ครับ ดี พอมีเวลานะครับ วันนี้ก็จะได้มาติดตามดูอีก ดู นี่นะครับ เริ่มแล้ว สภาพดินก็ยังเปียกอยู่นะครับ เพราะว่า น้ำเพิ่งจะลดลงแห้งลงเมื่อไม่นานมานี้ครับ ประมาณสัปดาห์ที่แล้วนี่แต่ว่าดินก็ยัง ยังเปียกอยู่นะครับ สำหรับที่ เอฟ ซี ที่ แนะนำมานะครับก็ตอนนี้ ก็ลองปรับดูแล้วนะครับตรง ฐานตรงข้างหลังนะครับลองปรับดูแล้วที่ที่เขาขอบคุณ พี่ๆที่ให้คำแนะนำมานะครับ ผม ก็แปลงนี้มันจะมีตอไม้ใหญ่ๆอยู่ประมาณสองสามตอนะครับ ตอไม้ ยางนานี่ครับ ที่ตัดไว้ตั้ง หลายปีแล้วแต่มัน ยังไม่ ยังไม่ออกหมดครับเดี๋ยวต้องหาวิธีครับ นี่ ตอใหญ่ นี่ตอหนึ่ง หญ้า เยอะมากครับแปลงนี้ มัน ไม่ได้มาดูแลครับ อีกสำหรับแปลงหนึ่งข้างหน้านี่ก็จะเป็นของน้านะครับ ของน้า แปลงนี้ น้าก็ดูแลดีครับก็ได้เยอะอยู่แล้วก็ จะอัดฟาง ไว้ให้วัวนะครับ ของเรา มีแต่หญ้า อัดไม่ได้ เนี่ย แปลงนี้ ยี่สิบกว่าไร่ครับแปลง ยาวไปทางนู้นนะครับ ทางนู้นทางต้นไม้นะครับยาวทางวัวนะครับ อันนี้ วัวก็เป็นวัวของน้านะครับที่เอา มาปล่อยไว้ที่นาเขาเนี่ย สภาพโดยรวม ลมแรงครับวันนี้ หนาว หมอกน้อยแต่หนาวครับวันนี้ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยติดตาม ทางช่อง สิงห์ทองแทรกเตอร์นะครับก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่ ยังติดตามดูนะครับ ก็จะพยายามลงคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ทำงาน เป็นมือใหม่ครับมือใหม่ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับเจ็ดโมงเช้านะครับประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ เอ่อ แดดก็ค่อนข้าง จ้าเร็วนะครับตั้งแต่เช้าเลยก็ แดดออกเร็วนะครับ แต่ลมยังแรงแล้วก็หนาวครับ ลมแรงมาก อากาศ ท้องไร่ท้องนานะครับ ตามนี้นะครับ ดูเพลินๆไปครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ทางกรุงเทพนะครับที่ยังติดตามดูนะครับ แรงลมแรง